ตอนนี้เห็ดออกหลายหลายค่ะทุกคน ออกเต็มป่าเลยนะคะ จักว่าเป็นเห็ดหยัง เป็นเห็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่เห็ดหยัง เห็ดปะการังจ้ะนี่ทุกคนนี่ คนเพิ่นว่าเพิ่นกินได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอนบ่เก็บเนาะ แอนบ่เคยกินเนาะค่ะ ก็เลยบ่เก็บเนาะจ้ะเนาะ จะเก็บแต่แนวที่เราเคยกินจ้ะ บ่าย 3 แล้วจ้ะทุกคน แอนมาเก็บเห็ดบ่าย 3 แล้ว นี่แอนมาหาเห็ดอันนี้ค่ะ ชองเทรน เห็ดมันปูดำขาส้มเนาะจ้ะเนาะนี่ ป่านี่บ่ค่อยเท่าใดค่ะ ป่านี่ก็สิยังน้อยอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ถ้าไปพ้อป่าใดที่เขาใหญ่แล้วเขาก็สิเป็นหมู่เต็มเลยนะคะ เห็ดหน้าแลค่ะ นี่กินได้นะคะ แต่ว่าแอนบ่เอาดอก นี่ นี่ กินได้ค่ะ หลายค่ะ เห็ดช่วงนี้คนเก็บเห็ดก็หลาย เห็ดก็หลายค่ะ เห็ดก็เยอะ คนเก็บเห็ดก็เยอะนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะ คนเบิ่งเห็ดหน้าแลสองดอกนี่ เอาบ่จ้ะ นี่คืองามแท้นี่ งามงามทุกคน เอาอยู่นะค่ะเนาะ สวยดอกแข็งดีไหมจ้ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะ พ้อดอกจูมดอกหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ จูมสวย นี่ก็ดอกจูมนะคะเนี่ย เอานะคะเนาะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน มึง เหลืออยู่ครึ่งเดียว เอาบ่น้อเนาะ บ่เอานะคะเนาะ เอาไปเป็นเสื้อเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ว่ามันสิเบิดแล้วเนาะ มันยังยังอยู่จ้ะนี่ เห็ดผึ้งหวาน ที่จริงสิเบิดแล้วเด้ค่ะ บางหนึ่งหั้นหนาว นี่ ฝนตกหลาย บัดนี้เริ่มแล้งแล้วก็ไคแน่เนาะจ้ะ นี่เนี่ยค่ะ ทุกคน แอนว่าแอนสิบ่พ้อเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ สวยๆ นึกว่ามันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ สะออนเห็ดปะการังทุกคน หลายคักจ้ะ ดอกงามงาม บางหม่อง บางพื้นที่เพิ่นไปกินจ้ะ มื้อนี้คนเก็บเห็ดหลาย สองมาดามกำลังมา มาพ้อเห็ดผึ้งหวานทุกคน ฮอยหมูป่าเขี่ยหรือจั่งใดเนี่ยค่ะ บ่ฮู้จ้ะ นี่ สองดอกนะคะ ว่ามันเบิดมันบ่แม่นค่ะ มันยังอยู่ค่ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่อีกค่ะ ดอกนี่แบบยังสวยเลยทุกคน นี่ค่ะ อันดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกหนึ่ง แบบ สวยมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ เกือบเหยียบจ้ะทุกคน นี่ หวานจ้า สวยเลยค่ะ ใส่อีกจ้ะ แอนก็ยังว่าเห็นอีกอยู่ เกือบมันเหยียบค่ะ มันเบิ่งบ่ดีมันเหยียบ ดอกข้างหลังบ่เห็นซ้ำเด้ มาเห็นดอกนี่ค่ะ ดอกข้างหน้าเนี่ย นี่ เห็นดอกนี่ก็เลยแบบหันหลังไปเบิ่ง นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกนึง สวยๆ เลยค่ะ นี่ กำลังออกค่ะ น้องกำลังออกอีกค่ะ หวานจ้า ค่อยไปตัดขาทีเดียวเนาะทุกคนเนาะ เห็ดผึ้งหวานตุมุติมิเลยค่ะมื้อนี้ ทุกคน ทุกคน แอนได้สิเหยียบค่ะ นี่ค่ะ โอ้ พี้อีก พี้อีก สอง <laughs> กุบเข่าเอาเด้อพี่น้องมัน กำลังออกค่ะ กำลังออก เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะเฮาเนาะ เอา นี่เห็นแล้ว เอา นี่จ่งไว้ก่อนค่ะ เบิ่งดีๆ ค่ะ เบิ่งดีๆ ปิดมุมไว้ดีๆ ก่อน นี่ นั่น นั่นอีก นั่นอีก ทุกคนนะ นี่ค่ะ นี่ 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 อุ้ย อันนี้ฮอยเหยียบหัวแตกตินะ อุ้ย แม่นแท้ ให้เขาเจ้าเพิ่นมาเก็บเห็ด เห็ดเนี่ย ดอกสีม่วงๆ นะคะ อยู่นี่เขาเจ้ากินเห็ดอันนี้ เธอช่างสวยบาดใจ แทนแทนแทน โอ้ย ทำไมมีความสุขจังเลยวันนี้ ทุกคน เดี๋ยวค่อยไปตัดขา ไปนู่นอีก นู่นอีก นู่นอีก ทุกคน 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 ทุกคนมาเบิ่งซอยแอนแน่ <laughs> อันนี้น้อยนี่ เอาเลย ทุกคนมาเบิ่งช่วยแอนหน่อย เดี๋ยวค่อยไปตัดขาทุกคน เดี๋ยวค่อยไปตัดขา อุ้ย อันนี้แหม เป็นตาบ่จ้ะ เป็นตาบ่ทุกคน เอาแต่ดอกเนาะ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีกทุกคน เห็ดผึ้งหวานกำลังออกอีกจ้าทุกคน ดอกนี้แม่นบ่ บ่แม่นจ้ะ จ้ะทุกคน กำลังเต็มเต็ม นี่ นี่จ้ะ มีฮอยกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็มาดูทางนี้จ้า เป็นอย่างนี้ทุกคน อู้ แอนเฮ็ดหัวหลุด ทุกคน นี่ค่ะ นี่ นี่เลย นี่ค่ะ นี่ มีอีกปะจ๊ะ นี่อีก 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 นี่ทุกคน โอ้โห อีกไหมคะ นี่ค่ะ ตะมุตะมิ เราจะสังเกตเห็นมีอีกดอกหนึ่ง นี่เลยค่ะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้แอนก็ออกจากป่าแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดที่เฮาได้กันนะคะ เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดชองทะเลน เห็ดมันปูดำขาส้มค่ะ แล้วก็เห็ดเหลืองนี่น้อยนึงนะคะเนาะ นี่ เห็ดปีมูตง เห็ดหนังไก่ค่ะ มื้อนี้เห็ดผึ้งหวานสวยๆ เลยค่ะ ไปค่ะ แอนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ต้องพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ